ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลาบวุ้นเส้นนะครับนะ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ เมนูง่ายๆกันเลยนะครับอย่าง ลาบวุ้นเส้นนะครับนะเริ่มจากใส่น้ำตาลทรายเอ้ยน้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไปแล้วก็ เติมน้ำนิดหน่อย นะครับ นี่ก็จะละลายน้ำตาลนั่นเองนะครับจากนั้นผมจะใส่น้ำปลานะครับลงไป จากนั้นบีบมะนาวนะครับ อ่าหลังจาก ปรุงน้ำจนได้ที่นะครับผมจะ ใส่พริกป่น วันนี้ผมจะใช้พริกป่นสองแบบนะครับ แล้วแต่ความชอบ จากนั้นใส่ ข้าวคั่วลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยเครื่องวันนี้จะมีกุ้งลวกแล้วก็หมูยอนะครับอันนี้เป็นหมูยอที่ทำเองนะครับใครอยากดูก็ไปตามดูได้นะครับ ใส่หมูลงไป จากนั้นตามด้วยวุ้นเส้นลวกนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยววุ้นเส้นเขาจะดูดน้ำเข้าไปหมดเลยนะครับเห็นไหม พอวุ้นเส้นนะครับดูดน้ำเข้าไปหมดนะครับเราค่อยเติมข้าวคั่วเพิ่ม แล้วก็ พริกอีกสักหน่อยหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ เครื่องก็เพิ่มเอาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่ หอมแดงนะครับแล้วก็ผักชี นะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับ ผักชีเป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป จัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลาบวุ้นเส้นนะครับนะ ชิมเลย นี่หมูยอนะครับเป็นหมูยอที่ทำเองนะครับใคร อยากได้สูตรนะครับก็ตามไปดูได้นะครับ ตัวรสชาติจะมีความแบบเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆนะครับหมูยอเด้งๆกุ้งแล้วก็จะมีหมูสับนะครับ หอมข้าวคั่วเผ็ดจากพริกมากนะครับนะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่ายมากๆนะครับลองทำดูนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ